มาว่ายูต้องให้ฉันมาเล่นต่อวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ ผมเหล่ากะเหรี่ยงวันนี้ได้มาที่ไมอามี่
ดิสนีย์เวิลด์ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
เอาเหรอ ดิสนีย์เวิลด์ครับกะเหรี่ยงนับว่าหนึ่งติดฝนเสื้อแดง
ฝนตก อย่างแรงอย่างซับเลย
เราได้พูดเริ่มพูดภาษา
Take picture with the thing in the back.
มีแต่จริง
นี่กะเหรี่ยงปลอม
มีแต่ Korean from Korean
และ กะเหรี่ยง from Korean
Gorilla from Korea.
Gorilla from Korea.
อ่า you know
Take picture.
กะเหรี่ยง
So small.
อันนี้เป็นกะเหรี่ยงคู่แม่
บ้าแล้ว
กะเหรี่ยงคู่พ่ออ้าปากหวออยู่กะเหรี่ยงคู่ลูกนอนอยู่ในนั้น ติดฝนมาทำเฮียอะไรกัน
ไปเลย เดี๋ยวมันเปลี่ยนสีเอาสี
เอาดำนี่ออกไป กะเหรี่ยงโคเรียน
แขนอีกละ
ข้างหลังเป็นปราสาท นี่เหล่าพวก คนในพื้นที่ชาวบ้านแถวนี้ก็มาล่องดูฝนกัน
รับจ้าง